นี่ทุกคนอันนี้เป็นแก้วมังกรนะคะทุกคนลูกชายกับลูกสะใภ้หลานน้อยมาเยี่ยม มาหาปู่โอ้ยปู่ดีใจมากเลยทุกคน ป่าอันนี้จะเป็นไก่เด้อไก่ตัวหนึ่งบักนี่ทุกคน อันนี้หมู หมูนะคะ ทุกคนหมูสองกิโล อันนี้แหละค่ะอันนี้มากอันนั้นนะคะ นี่แหละแล้วก็ตามไปดู คุณดีใจมากเลยทุกคนลูกสะใภ้กับลูกชายหนูโนนหลานน้อย มาเยี่ยมนั่นแหละดีใจมากเลยทุกคน มากับบ่ได้บอกได้กล่าวดอก มาถึงทันทีมาถึงแล้วว่ะสั่นโอ้ย ดีใจมากเลยทุกคนนี่ค่ะ ลูกสะใภ้ นะคะหนูนี่นั่นแหละ เคยดูแลปู่ประจำ น่ารักมากค่ะทุกคน ค่ะทุกคนลูก
สวัสดีครับ
เพิ่นมาถึงบ้านแล้วมาสะพายปู่กับย่าทุกคนเพิ่งมาถึงป้าหลานน้อยก็มา
ย่าก็ยายคิด เกี่ยวกัน พอไปใส่เขียนใส่ปลาลูกด้วยใส่คลิป
ปู่ดีใจมากเลยจ้า
ใส่
ป้
ย่าเอาไก่ไปใส่
ใส่เขียน
าตัวมีของกินมาเยอะแยะมากมาย
ตู้เย็นเอา
เออ
ป้าทั้งหมูทั้งไก่ทั้งอันนั้นทุกคนดูดูดู มาก็บอกบอกมาสะพายเถิงทันทีทุกคนมาแล้ว
นี่หมู แล้วก็ จะ สื่อมา
นนจะกินเลยเหรอลูก
อันนี้อันนี้ลูกชายนะคะ ที่อยู่ระยอง
เอาแม่เดี๋ยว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 แม่เอาไปล้าง
หลานน้อยหลานนนท์อันนี้ลูก ไทยอันนี้ก็ปูค่ะ
ไปจากอะไร เดี๋ยวจะให้กินจะแป๊บหนึ่ง
อืมมาถึงแล้วนะคะ มีของปลาต้มหมักองุ่น
นะพูดดัง
อืม
ปห้าแล้ว
ปห้า
โอ้ย
ดู
วัดปห้าแล้วแม่
มืด เรือ
นุ่น
สองข้างสองข้าง
อืม
ขึ้นปห้าปีนี้แหละ
เป็นมือเป็นอะไรล่ะมือเป็นอะไร
หลัง
เปิดพัดลมก่อน
อันข้างบนไม่ออกเหรอ
อืมนะทุกคน
มันเปิดบ่ได้มันจะตกจากหัวคน
โอ้
หยุดงานพรุ่งนี้วสันก็เลยมาเยี่ยม
เปิดหาเปิดหาเปิดหา
มาหาโอ้ย
เนี่ย
ไก่ต้ม
อืมไก่ต้มหมูซ้ำสั้นโอ้
หมูสามชั้น
อันหนึ่งของหนู
อังง
องุ่น
งหนูว
มาให้ปู
องุ่นของนนของนนของนนของ
สันนั้น
บ้านตัวเองมีเยอะแยะ
เอ่อของนน
ลุก
เป็นยังคืออัน ยืดจะห่างก็บ่ยืดเนื้อ
เห็นแล้วพอไปเที่ยวเที่ยวห้างเล่นลิ้นลิ้นลิ้นเดี๋ยวกับเรียนบ่
ยืดเนื้อ สิพร้อมคือปูเลยปูผอมหมดเดือนปูผอมหมดแล้ว
กินข้าวน้อย
นี่แต่เรียนนี่แต่เรียนเกมบ่
ดำยังไปเล่นน้ำทะเลมา
ไปโรง ไปโรงเรียนน่าจะท้ายเพื่อนโรงเรียนมาให้ปูดูด้วย
ไม่ได้ไปนะปู่
ไปไปเรียนอยู่บ้านเรียนอยู่บ้านเลย
ปีกว่า
สองปีแล้ว
สองปี
อ่าว่ากลับไปเลย
ไม่ได้เรียนไม่ได้ไปโรงเรียนเลยไปแค่ วันนั้นเขาได้รับใบประกาศเกียรติบัตรเรียนดีเด่นอ่ะก็แต่งชุดนักเรียนไปรับ
โอ้ อ๋อ
อืมกับรับทุน
วันนั้นเรียนในอันนี้ว่าถ้าพ่อปูถามตลอดมันคืออันนี้
เออเรียนในนี้แหละเออ เรียนในนี้แหละอันนี้
จำได้เปล่า
นั่นยังอยู่อะต้นมะพร้าว
โอ้ยเทียบมันไม่มีวิตาโลนทิมมันก็ได้
เก็บเองนั่นนะเดี๋ยวมันกัดเอานะ
ทุกคน เดี๋ยวยากก็สิเอาเข้าไปเก็บโอ้ยนั่นแหละ
เออว่าไง ลังลังขึ้นฟ้าได้จริงวะ
หืม
อิหยัง
ลังมันขึ้นฟ้าจัดการมาสู่บักนนกิน
ขึ้นหยัง
ฟ้าเต็มเลย
อยากไปหาหน่อไม้เนาะ
มันบ่ทันออก
ทำไมมันบ่มีเลยยามนี้
แต่ข้างนี้มีอยู่นะ
จังไหน
ตัวนี้ไหมอันนะมี
ไป
อืม
ไป
เอาเอาไว้ใส่
อ่าตัว
อื
มีเงินให้
อก็ซื้อของมากกับหมดหลายแล้ว
พ่อซื้อขนมกินด้วย
ของ
ป้าตัวสองพันกับข้าวกับน้ำอีกโอ้ยนี่แหละทุกคน
นนนนนน นนพวกกันนี่นน นนได้คือปูอันนี้
เก็บสิปูอย่าเอาวางตรงนี้เก็บใส่เป๋าไว้
นี่
เออ
เดี๋ยวหาย
นี่คือปูอันนี้
ลูกชายคนนี้นะคะทุกคนที่ดูแล
น้องหนูเอายี่สิบบาทก็
อ๋อ
ปู่กับลูกไผ่
พออ่ะ
นั่นเอายี่สิบบาท
ขาดเหลืออะไรกระซุงยืนประจำทุกนั้นตลอดเลยนะปกเออปกติจะโอน
เพราะปกติจะโอนให้ไง
เออ
ไปกดใช้กันหรือเปล่า
มา <laughs> วันนี้มาก็เลยมาถึงเรือน
โอ้ย ก็ใส่ไปแล้ว
เออ
ดูแลปู่กับย่าตลอด
ไม่ได้โอนให้วันนี้เอา
นี่แหละ
อะไรบุญ
มาให้เอง
อันเงินธรรมดามันบ่พอใส่
<laughs>
ลูกว่าเงิน
ตาโพดก็ให้โอนให้
อืม ให้เราใส่แล้วเราก็อยู่อันย้ายไปไหนย้ายอยู่
อยู่เลี้ยงหลาน
อ๋อย้ายไปเรียนร้าน
เอติดโควิดกันเพิ่งหาย
เมียบ้านว่างันไปนั่นแล้วก็เลี้ยงโควิดมาแต่ตะมูมาแต่อาน้อยเพิ่นมาแต่อัน
ทั้งครอบครัวที่เหนือ
ภาคใต้พุ่นเพิ่นบ่ฮอดบ่ได้เมียฮอดบ้านเป็นเศร้าเลยจังได้เมีย
เมียยังอ่ะ
เมียแล้วมันก็เศร้ามันก็โอ้ยก็สิบกว่ามื้อเนาะมันบ่เป็น
อ๋อ
มันก็ฉีดยาแล้วมันบ่เป็นหลายดอกแค่ว่าเจ็บคอ ไอ
อืมเจ็บคอไอแค่นั้น
มันจะเลย แล้วก็ บ่ได้มียาอหย่างนั้นเขายาพารามาให้ยาฟ้าทะลายโจรก็ซื้อกินเอา เออ แล้วกับยาฆ่าเชื้อบ่
มันรักษาตามอาการ
ใช่ล่ะ กับเขาเอาเอาน้ำเขามาให้กินว่าน้ำบาดาลบ่เด้อ
น้ำอิหยัง
น้ำบาดาล
น้ำกินน้ำบาดาลจั่งใดเดี๋ยวนี้
น้องเขี่ยมันออกมาเดี๋ยวเราก็อยู่กับ
น้ำ
น้ำกิน
มันไม่ได้
บาดาล
ธรรมดานี่ล่ะ น้ำเปล่าธรรมดานี่
กองก็อยากมืดเด้อลูกหลาน
มันแดดบังคับ
เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็เอ้ยมันทอแสงเปล่าไม่รู้
อ่า อ่ามันสะท้อนแสง
บ่อันอันอันนี้บ่มีว่าขวดน้ำบาดาล
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเอฟ ซี ทุกคน
น้ำบาดาลแบบไหน
อยากเบิ่งลูกชายกับลูกสะใภ้ว่าสั่นเออมาแล้วนี่แหละทุกคน
นี่
นี่แหละ
เป็นหยังเขาเคยกินน้ำบาดาล
มันก็เรียกว่าทางหลวง
ชื่อชื่อ
ใจมาเล่นมาหาเนาะ
ทางนั้นเอามา
ชื่อเขาหรือเปล่า
นั่นแหละสำหรับคลิปนี้ก็สิ
แบรนด์อะ
ก็บ่ฮู้เลยของหลวง
ลูกหลานเด้อทุกคู่ทุกคนนะคะ
ของเขาให้คนเป็นโควิดเขา
หลานน้อย
น้ำจำหน่าย
จะเอามา
นะคะ
อ๋อ
หนู
น้ำสะอาดน้ำ
อ๋
นนท์
บาดาล
อ มันน่าจะเป็นซื้อมัน เป็นน้ำใต้ดินผ่านการกรอง
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ
ตาโพดอะไม่ยอมฉีดยานะ
บ่ฉีด
ปราศจากเชื้อโรค
เอาแล้วบ่ติด
บ่เขาติดหมดเราบ่ติดผู้เดียว
พอ ไม่ติด
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อืม
ยายก็ไม่ติดตาก็ไม่ติดแต่ว่าน้องกับลูกครอบครัวน่ะติด
เอฟซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ
แต่แกนะไม่ได้ฉีดยาเราก็ห่วงห่วงน้องนนท์มันยังไม่ได้ล้างลูก
โอ้ บ่ฉีดเลยว่าเถอะบ่ไปฉีดจักตัว
กำลังใจ เอฟซี
พอฉีดหมดแล้วสาม
น้องทั้งไทยทั้งลาวเนาะ ขอบคุณมากๆจ้า
โอ้ยซ้ำนี่